ในฝัน
ครับ
เล่าสู่กันฟัง พอเป็นความรู้ติดขาติดแข้งกัน ท่านผู้นี้เนี่ย มีพระลูกชายที่บวชอยู่นี่ ที่มาเป็นพระลูกชายหลวงพ่อนี่แหละบวชที่นี่
ครับ
ท่านทำอาชีพ ค้าเหล้า
อ๋อ
ตั้งแต่ร้านเล็กๆจนกระทั่งร้านใหญ่ เป็นเวลาถึง10 กว่าปี
อ๋อ
ขายเหล้าอย่างเดียว จากจนมารวยแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย
อ๋อ
จนรวย แล้วก็ไม่เหลือ ในค้าเหล้า
ครับ
ก็ทำให้เกิด ความเครียด เกิดความเครียดมากเลย ลูกเต้าทุกคนก็พยายามไปประคับประคองใจท่าน ให้คลายความเครียด และก็ชวนท่านมาทำบุญ สร้างพระธรรมกายประจำตัว แล้วก็มีบุญอะไรทำก็ร่วมบุญกันมา
ครับ
แต่บุญหลักๆรู้สึกจะเป็นพระธรรมกายประจำตัว แล้วก็ มีความปลื้มตอนที่ลูกบวชใหม่ๆแต่พออยู่ๆไปลูกไม่ยอมลาสิกขาชักหงุดหงิด ชักหงุดหงิดขึ้นมาเลย ขอให้ลูกลาสิกขา แต่ลูกเกิดกุศลศรัทธาไม่อยากลาสิกขา
ครับ
เพราะว่ายังมีความรักในเพศของสมณะ และในสุดก็เลย ห่างเหินกัน เพราะว่าความเห็นไม่ตรงกัน พ่อก็อยากให้ลูกลาสิกขาแล้วจะได้ออกมาช่วยที่บ้าน แต่ลูกก็อยากจะ บวชเพื่อเอาบุญให้พ่อ
ครับ
อธิษฐานทุกวันให้พ่อเลิก
ครับ
อาชีพค้าเหล้า และก็สมหวัง ในสุดพ่อก็เลิก เลิกแล้วก็ ลูกก็ไปทำความเข้าใจ ในคืนวันหนึ่งเนี่ย เข้าใจ แล้วก็ลูกก็ดีใจว่าพ่อเข้าใจ แต่พอลูกกลับมาวัด ก็ได้ยินข่าวว่าพ่อฆ่าตัวตาย
อ๋อ
ยิงตัวตาย
อ๋อ
พระลูกชายก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ก็คุยกันอย่างดีแล้ว ทำไมถึงไม่ยิงตัวตาย ท่านก็ยังงงๆอยู่ แล้วท่านก็เลยส่งเรื่องนี้มาถึงหลวงพ่อเนี่ย เพื่อว่าแบบมีช่วงเวลาไหนก็ให้นำมาเป็นเคสสตั๊ดดี้
ครับ
จะได้เป็นบุญกุศลถึงพ่อ
ครับ
เอาวันนี้ก็มาถึงแล้ว
ครับ
เมื่อ พ่อยิงตัวตาย ละโลกไปแล้วเนี่ย ก็วนอยู่7 วัน
โอ้
อยู่ที่บ้านนั่นแหละ พอครบ7 วันตรีทูตก็มา ก็พามา ที่ยมโลก แล้วก็ลัดเข้าไปใน ที่ตัดสินเลย
ครับ
ดู บัญชีบุญบัญชีบาป จากสุวรรณเลขากับทีมงานและสุวรรณเลขา
ครับ
ผลก็ ปรากฏออกมา ที่ค้าสุรา กับ ฆ่าตัวเองเนี่ย มันบาปมันหนัก แต่ว่า บุญที่บวชลูกชาย แล้วก็ บุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัว และบุญอื่นๆที่ลูก ได้ทำอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ย ก็ทำให้ท่านเนี่ย ไปเสวยผลบุญก่อน
โอ้
โดยได้ไปเกิดเป็นกุมภัณฑ์
โอ้ ครับ
อยู่ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
ส่วนกรรมอันอื่นแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาใช้กันทีหลัง
โอ้
แต่ถึงไปเกิดเป็นกุมภัณฑ์นะ1 ปีของกุมภัณฑ์เนี่ย6 เดือนนั้นน่ะ จะต้องลงมาเป็นเจ้าหน้าที่ ในยมโลก
โอ้
กุมภัณฑ์นี่อยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาจำได้ป่ะจ๊ะ
จำได้ครับ
สวรรค์ชั้นนี้มีอายุยืน500 ปีทิพย์ แต่ว่าใครจะอยู่ถึง500 ปีทิพย์หรือไม่ในเรื่องหนึ่ง
ครับ
เท่ากับ9 ล้านปีในเมืองมนุษย์จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
จำได้นะ แล้วก็ ต้องมาเป็นเจ้าหน้าที่6 เดือน
โอ้
6 เดือนของชั้นจตุมหาราชิกานะ
โอ้
6 เดือน แล้วก็ถึงจะไปพักราชการอีก6 เดือน
โอ้
จะได้จำง่ายๆไง
โอ้
6 เดือนเท่ากับกี่ปีเมืองมนุษย์นะ ก็9 ล้านปีหารด้วย500ปีหนึ่งก็เท่ากับ 18,000 ถ้า6 เดือนก็ครึ่งหนึ่ง 9,000 ปีมนุษย์ 9,000 ปีมนุษย์ถ้าสมมติอายุยืนเท่ากับ500 ปีทิพย์ ก็จะอายุยืน9 ล้านปีมนุษย์
โอ้
จะต้องมาอยู่ในยมโลกมาทำหน้าที่เนี่ย 4,500,000 ปีมนุษย์ นานไหม
โอ้โห นานครับ
นานนะ
นาน
มาทำหน้าที่อะไร หน้าที่ กรอก จะยืนอยู่ไอ้หม้อใหญ่ๆนะ
อ๋อ
แล้วก็มีกระบวยหลายขนาดทีเดียวเนี่ย
โอ้
ตักไอ้โลหะเหลวๆร้อนๆกรอกปาก
โอ้
นักดื่มทั้งหลายเนี่ย
โอ้
ที่นอนอยู่นั่นน่ะ
โอ้
ในยมโลกซึ่งเป็นเศษกรรมแล้วนะ
ครับ
เศษกรรมของนักดื่ม ขึ้นมาอยู่ยมโลก
โอ้
มันนอน ผู้ที่ทำหน้าที่ขายนี่ เตรียมกรอก
โอ้
ทีนี้กรอกไม่ได้หยุดเลย 9,000 ปีมนุษย์เนี่ย้
โอ อืม
เมื่อยนะ ทั้งเมื่อยทั้งร้อนนะ
ร้อน
อย่างนี้ม่วนไหม ม่วนแล้วเมื่อย
ไม่ม่วน มึนเลยครับ
มึนเลย
มึนครับ
เนี่ย จะต้องไปตักกรอกอยู่อย่างนั้น
ครับ โอ้
ส่วนไอ้นักดื่มหลังจากใช้กรรมในมหานรกจากอุสุทนรกแล้วก็มาตรงนี้
ครับ โอ้
มาให้เจ้าหน้าที่ในยมโลก ซึ่งเป็นพวกกุมภัณฑ์ อย่างมีกระบวยใหญ่กระบวยเล็กอะไรต่างๆภาชนะหลากหลายลักษณะเดียว
โอ้ โอ้
ตักโลหะเหลวร้อนๆกรอกปาก
อืม
ร่างกายก็เปล่าเปลือย ตัวผอมเนี่ย
ครับ
สัตว์นรกน่ะ พอกรอกไปก็ ตาย
โอ้
พอลมกำพัดมาฟื้นฟื้นแล้วก็กรอกกันใหม่
โอ้
กรอกตายกรอกตายกรอกตายอยู่อย่างนั้น ไอ้คนกรอกเมื่อยก็ร้อน
ครับ
ไอ้คนนอนโดนกรอกก็ตาย ทุกข์ทรมานอยู่
ครับ
เนี่ยท่านนี้เนี่ยก็จะตั้งไปทำหน้าที่ตรงนี้แหละ
โอ้
ทำ6 เดือนใน1 ปี ของทิพย์ปีทิพย์ของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
แต่ผู้ที่เป็นเจ้าของโรงผลิตเนี่ยโอ้โหดูแล้ว น่าทึ่งจริงๆนะ น่าเอาไว้เล่าวันหลังนี่ว่า แปลกจริงๆมีเป็นขบวนเลยนะ
โอ้
มีฝ่ายเจ้าของโรงงาน
โอ้
ฝ่ายผลิต
โอ้
และขบวนการจัดจำหน่าย
โอ้
โฆษณา
โอ้
เหล้า
โอ้
เป็นขบวนเลย
โอ้
แล้วก็ หยี่ปัวซาปัว
โอ้โห
นักดื่มอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้
จะเดินกันเป็นขบวน จากมหานรกมาอุสธนรกขุมบริวารแล้วมายมโลก
โอ้
จากยมโลกก็ไล่เลยเข้ามาเลย
โอ้
นะเป็นอสุรกายเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นมนุษย์ วนกลับไปอีก
โอ้
วนไปวนมานี่ อันตรายนะจ๊ะชีวิต
ครับ
เพราะนั้นค้าเหล้านี่รวยไหมรวย แต่รวยชาติเดียว
ชาติเดียวครับ
แล้วก็ไม่รวย
ครับ
อีกหลายชาติ ลำบากทีเดียวแหละ เราจะเอายังไงดี รวยชาติเดียวแต่จนหลายชาติเนี่ยเอาไหม
ไม่เอา
นอกจากจนแล้วยังไปตกนรกอย่างนี้อีกยาวนานทีเดียว ยาวนานมาก นี่เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม
ครับ
ซึ่งพระเจ้าท่านได้ตั้งเอาไว้ แต่ท่านไปเห็นมาด้วยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นน่าสงสารนะจ๊ะ น่าสงสารมากน่ากลัวน่าอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่รู้เนี่ย
ครับ
มองเห็นในเม็ดเงิน แต่ไม่มองไม่เห็นน้ำโลหะที่ร้อนๆกับไฟนรก
อ๋อ
ที่ดำ มืดสนิทในมหานรก เวลาอันยาวนานของความทุกข์ทรมาน นานเป็นหลายหลายพุทธันดร
โอ้โห
ไม่ใช่พุทธันดรเดียว
อ๋อ
ตลอดวงจรเลยผู้ผลิตผู้จำหน่าย ผู้โฆษณาประชาสัมพันธ์ผู้ดื่มหมด ครบวงจรเลย
อ๋อ
นี่อันตรายนะจ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะรู้เรื่องนี้ได้ต้องหยุดกันนิ่งให้ดีๆและเราจะเห็น
ครับ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องหลังของผู้ที่ผลิต ผู้จำหน่าย ผู้โฆษณาประชาสัมพันธ์ผู้ดื่ม มันจะมีฉากหลังอยู่
โอ้
อีกซับซ้อนทีเดียวเลย ซึ่งเป็นผู้ออกกฎแห่งกรรม
โอ้
ออก แล้วก็บังคับไปทำแล้วก็เก็บผลของการกระทำนั้นมาปรับคดี
โอ้
นี่เราจะเห็นได้ต่อเมื่อ ใจเราหยุดนิ่ง
ครับ
ต่อเมื่อใจเราหยุดนิ่งแล้วเข้าถึงธรรมกาย
ครับ
ได้ศึกษาวิชาธรรมกายมีธรรมจักขุมีญาณทัศนะ ตอนนี้เราจะรู้จะเห็นได้ในตัวของเราเองว่าใครนะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้เนี่ย นั่นแหละคือศัตรูที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะไปรู้ไปเห็นกันตอนนั้น
ครับ
เมื่อเราได้เข้าถึงพระธรรมกาย
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย